สวัสดีครับพี่ๆทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง PWF Channel นะครับผมอยู่กันในเกม Odin Valhalla นะครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆมาดูประดับ cast กันนั่นเองนะครับ ว่าประดับตัว cast ตัวนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ และประดับอันไหนเหมาะแก่อาชีพอะไรแล้ว ประดับไหนน่าใส่บ้างนะครับก่อนจะไปชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผม PWF Channel ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็ฝากไปด้วยกับสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีของเรานะครับผม
ถูกกว่าเติมเองเข้าไว มีเงินคืนผ่อนได้ 24 ชั่วโมง มีเกมชั้นนำมากมาย เติมเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือน เติมไลน์มีทีมงานคอยดูแลจะปัญหาหรือโปรไหนก็ไม่ต้องกังวล เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้มีเงินคืนที่ Richman Shop
หยุดหยุดหยุดแต่เดี๋ยวก่อนนะครับผมก่อนจะไปชมคลิปฝากไว้ด้วยกับ Emulator ชั้นนำนะครับผม LD Player 9 Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือนั่นเอง เป็น Emulator ที่ไว้ใช้เล่นเกม Android บน PC นะครับ มีเวอร์ชั่นที่ใหม่ด้วยนะครับผมแล้วแรงที่สุดเลยในช่วงนี้นะครับ สามารถเล่นได้หลายเกมไม่ว่าจะเป็นเกมชั้นนำทั่วไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้ได้ปรับมาใหม่นะครับ เร็วแรงสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ภาพไหลลื่น แถมข้อดีก็คือ Emu นี้ได้รับความเชื่อถือจากผู้พัฒนาเกมหลายสำนักเลยนะครับ อย่าลืมโหลดไว้ด้วย LD Player 9 ใต้ description นะครับผม เอาล่ะครับ อย่างที่พี่ๆทราบนะครับว่าเกมนี้จะมีอุปกรณ์สวมใส่หลาย ๆ ส่วนเลย ไม่ว่าจะเป็นอาวุธนะครับผม หมวกเสื้อเกราะถุงมือรองเท้า และก็ผ้าคลุมนะครับ จริงๆก็จะมีเพิ่มอีกนะครับผมเป็นอาวุธรองแล้วก็เป็นสนับแข้งนะครับ แต่พวกนี้มันจะอยู่ที่เลเวล70 75สัตว์เลี้ยงก็มีสัตว์เลี้ยงส่วนใหญ่จะแจกฟรีอยู่แล้วเนาะอันนี้ไม่ต้องสนใจมาก เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูประดับ cast นั่นเองนะครับผมซึ่งประดับ cast จะมีทั้งหมดอยู่ 7 ส่วนนะครับ ส่วนแรกนั่นก็คือเข็มกลัดนะครับผม ส่วนที่ 2 คือจี้นะครับ จี้สร้อยคอนั่นเอง ถัดไปครับเครื่องรางนะครับ อันที่ 4 เป็นหัวไหล่นะครับ ถัดมาคือปลอกแขนนั่นเองนะครับผม และก็เป็นตาประจำตระกูลนะครับ และก็เป็นแตรนะฮะ ส่วนประดับอันนี้ 5 ชิ้นนะครับ จะเป็นประดับทั่วไป ซึ่งที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินหรือประดับ cast ก็ได้นะครับ ซึ่งพวกนี้จะเป็นประดับที่ต้องซื้อหรือเติมเงินเท่านั้นนะครับ หรือว่ารอแจกฟรีจากกิจกรรมต่างๆ ซึ่งมันจะมีแจกฟรีอยู่แน่นอนนะครับ ตอนที่เปิดเซิร์ฟไทยอ่ะเรามาดูดีกว่าว่าประดับพวกนี้หาจากไหนได้บ้างนะครับ พวกนี้นะครับพี่สามารถเติมเงินนะครับผมซื้อแพ็กเกจต่างๆของเกมได้เลย ซึ่งแพ็กเกจต่างๆก็จะมีขายทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางต่างๆอ่ะอย่างนี้ครับ ก็จะเป็นเครื่องรางอันนี้ให้เรากดดู เราสามารถเลือกเครื่องรางได้ 60 ชิ้นนะครับอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็จะให้หินตีบวกมานะครับ ซึ่งหินตีบวก cast ตรงเนี้ย มันจะไม่ซ้ำกับหินตีบวกประดับธรรมดาเนาะมันก็จะแยกกันด้วยนะครับ เป็นของ cast นะฮะซึ่งของ cast ตรงนี้ก็จะเป็นขอบสีชมพูนั่นเองนะครับ ซึ่ง status ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เวอร์วังอลังการมากนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกันดีกว่าว่า ไอ้เจ้าตัวประดับแคสนั้นมันมีอะไรบ้างนะครับผมและอันไหนดีบ้าง ประดับแคสนะครับทั้งหมดจะมีอยู่ 17 ชิ้นนะครับ ซึ่งจะมีแต่อยู่ 2 ชิ้นนะฮะแต่ชิ้นแรกนะครับผมได้ status อะไรบ้างนั่นคือป้องกัน 4 นะครับผมถ้าพี่ตีบวก1ได้อัตราฟื้นฟูของยาเพิ่มขึ้นนะครับ ตีบวก4นะครับได้ลดความเสียหายทั้งหมด ตีบวก5ได้หลบหลีกตีบวก6ได้ป้องกันเพิ่มขึ้น ซึ่งเพิ่มเท่าไหร่ก่อนเดี๋ยวต้องไปดูนะครับ ตอนเราตีถึง ขั้น7ครับต้านทาน stun พิษต่างๆนะครับ ก็เป็นของที่ดีสำหรับสายป้องกันนะครับ และแถมได้ฟื้นฟูตัวยาด้วยก็ทำให้กดยาแรงขึ้นไปอีก ซึ่งอันนี้เหมาะสำหรับสายแทงแน่นอนนะครับแต่ที่ 2 ก็คือแต่โจมตีครับ อันแรกคืออัตราฟื้นฟูของยานะครับ ถ้าเราตีบวก1ถ้าเราตีบวก4ความเสียหายจะมากยิ่งขึ้นที่เราทำได้นะครับ ส่วนตีบวก5จะทำให้เราเพิ่มแม่นยำซึ่งตัวนี้สำคัญมากๆ แม่นยำเกมนี้ใช้เยอะมากๆนะครับ แล้วก็บวก6เพิ่มพลังโจมตีบวก7ทำให้ติดสถานะใส่ศัตรูได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งบวกปลอดภัยอยู่ที่บวก1นะครับสำหรับประดับถัดไปนะครับจะเป็นตาประจำตระกูลนะครับ ตาประจำตระกูลจะมีอยู่ทั้งหมด 4 แบบนะครับจะมี 1 2 3 4 ตรงนี้เลย ตาแรกนะครับจะเป็นสายโจมตีประชิดนะครับ ก็คือตาจะเพิ่มพลังโจมตีแน่นอน แล้วก็จะเพิ่มพลังโจมตีประชิดไปอีก 2% ตีบวก1ทำให้ตีประชิดอีกนะครับ แล้วบวก2ทำให้ติด CC ง่ายขึ้น บวก5นะครับ ความเสียหายระยะประชิดก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับผม บวก6นะครับ เพิ่มความเร็วในการไล่ skill ถ้าบวก7นะครับ โอกาสติดสถานะต่างๆ ที่เราทำให้ศัตรูก็จะมากยิ่งขึ้นนะครับผม ส่วนตาที่ 2 ก็จะเหมือนตัวเมื่อกี้เลยแค่เปลี่ยนจากระยะใกล้เป็นระยะไกลนะครับ ซึ่งอันแรกแค่บวก1ก็เพียงพอแล้วทำให้เราตีระยะไกลแม่นขึ้นนะครับ ถัดไปตาที่3ครับก็เป็นตาของสายเวทนั่นเองทำให้ โจมตีเป็นเวทอะไรที่ออกเป็นเวทนะครับ จะแรงยิ่งขึ้นนะครับผม ซึ่งบวก1บวก4บวก5บวก6บวก7ก็จะเหมือนกับตาก่อนๆเลยนะครับ ถัดไปครับตาสุดท้ายครับผม เป็นตาที่เพิ่มฟื้นฟู MP นะครับผมก็คือ mana เราจะเด้งไวขึ้นแล้วสร้างความเสียหายโดยรวมเพิ่มอีก 1% นะครับ ตานี้ก็เป็นตาอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ mana ไม่เพียงพอหรือ mana regen ไม่พอนะครับ ก็สามารถเลือกอันนี้ได้ เพราะบวก damage 1%ทั้งหมดเหมือนกันเมื่อพี่จะเป็นสายอะไรก็บวกนะ แต่มันค่อนข้างจะออกลาวเกินไปอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้น บวก1นะครับทำให้ติดสถานะยากขึ้น บวก4นะครับ mana จะเด้งแรงขึ้นนะครับ บวก5 skill แรงขึ้น บวก6นะครับ skill ออกไวขึ้นนะครับ บวก7ตั้งสถานะผิดปกติใส่ศัตรูง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ โดยส่วนตัวคิดว่านะครับตา 3 อันบนจะดีที่สุดฟื้นฟู mana ตัวนี้ไม่จำเป็นขนาดนั้นนะครับ เราสามารถไปหา ออฟฟื้นฟู mana จากส่วนอื่นได้นะครับ ถัดไปเป็นเข็มกลัดครับ ส่วนที่3นะครับ เข็มกลัดจะมีอยู่ 2 แบบก็คือ สายพลังโจมตีครับผมทำให้พี่ ตีแรงยิ่งขึ้นบวก1ตีไว บวก4สร้างความเสียหาย PVP เยอะขึ้นนะครับบวก5ลด cooldown skill นั่นเองบวก6ตีแรงขึ้นนะครับบวก7ก็ skill ต่างๆอะไรก็ตามที่เราทำออกไปจะแรงยิ่งขึ้นนะครับถัดไปครับเป็นของแม่นยำนั่นเองนะครับซึ่งอันเนี้ยจะเพิ่มแม่นแล้วก็เพิ่มพลังป้องกันจะไม่ได้แรงนะครับแต่มันจะเน้นไปที่ค่าแม่นยำเป็นส่วนใหญ่นะครับสำหรับปลอกแขนอันนี้แต่แนะนำว่าใช้ปลอกแขนนี้จะดีกว่านะครับเพิ่มความเร็วในการโจมตีครับผมลดความเสียหายใน PVP เมื่อบวก4ลด cooldown บวก5ครับผมบวก6ป้องกันบวก7ลดความเสียหายทั้งหมดซึ่งปลอกแขนนะครับผมเชียร์ให้ไอตัวนี้นะมูน้ำแข็งตัวนี้เพิ่มแม่นนะครับและเพิ่มพลังป้องกันมันเหมาะกับการฟาร์มมากๆเพราะพี่จะฟาร์มได้ง่ายยิ่งขึ้นพี่โดนตีเบาพี่ตีมอนช้าไม่เป็นไรครับแต่พี่โดนตีให้เบาลงจะดีกว่าพี่จะได้ปลอดแบบไม่ตายบ่อยๆนะครับเอาละครับต่อไปจะเป็นส่วนหัวไหล่นั่นเองนะครับซึ่งจะมี3อันอันแรกนะครับเพิ่มพลังป้องกัน2นะครับแล้วก็หลบหลีกเวทมนต์นะครับผมอันแรกจะเป็นเพิ่มเลือดนะครับเมื่อเราบวก1บวก4จะได้เป็นลดความเสียหายจากทักษะนั่นเองก็คือกันจาก skill นะครับไม่การตีธรรมดาแล้วบวก5ก็จะลดความเสียหายของเวทมนต์ที่เข้ามาใส่เราด้วยนะครับ6ครับลดระยะเวลาของสถานะผิดปกตินั่นคือโดน stun 1วิจะลดเหลือ 0.8 วิ 0.9 วิประมาณนี้นะครับบวก7เพิ่มพลังป้องกันนะครับซึ่งประดับพวกนี้มันสูงสุดคือบวก7จริงๆก็ไปได้มากกว่านี้แหละแต่แนะนำว่าบวกแค่7ก็เกินพอนะครับอันที่2ครับก็จะเหมือนอันเมื่อกี้เลยนะครับไม่มีอะไรที่ต่างกันก็จะเปลี่ยนจากหลบหลีกเวทมนต์เป็นหลบหลีกระยะประชิดนะครับผมแล้วก็จะมีต่างกันที่บวก5นะครับก็คือลดความเสียหายที่ได้รับจากระยะประชิดนั่นเอง ซึ่งหัวไหล่ต่อไปก็คือระยะไกลนั่นเองนะครับคือหลบระยะไกลตัวนี้นะครับผมแนะนำว่าบวกสักบวก1ก็เกินพอแล้วไม่ต้องบวกเยอะก็ได้นะครับแต่ประดับแคสส่วนใหญ่ก็จะเก่งตอนบวก7นะฮะถัดไปครับนั่นก็คือเครื่องรางนั่นเองนะครับเครื่องรางก็จะมีชิ้นเดียวเลยนะครับเป็นพลังป้องกัน2ความเสียหายโดยรวม2นะครับแล้วก็บวก1จะทำให้เราสร้าง damage ได้มากขึ้นนะครับแล้วก็บวก4นะครับลดระยะเวลาติดสถานะผิดปกตินะครับผมส่วนอันนี้นะครับบวก5นะครับผมมันจะเป็นตัวเลือกให้กับเราจะมี op ของมันซึ่งผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้เลือกได้ไหมหรือว่ามันจะสุ่มให้นะครับแต่ส่วนตัวคิดว่าน่าจะสุ่มนะสำหรับเกมนี้ บวก5ได้อะไรบ้างป้องกันหลบหลีกความเร็วในการโจมตีครับความเสียหายปกติเลือดสูงสุดนะครับผมบวก6นะครับความเสียหายโดยรวมโอกาสติด CC ของใส่ศัตรูความเสียหายทักษะครับความเสียหายรวม PVP แล้วก็ฟื้นฟูมานานะครับผมบวก7นะครับมีพลังโจมตีลดความเสียหายแล้วก็มีแม่นนะครับผม และลดความเสียหาย PVP แล้วก็ไล่ skill ไวขึ้นนั่นเองนะครับถัดไปครับเป็นสร้อยคอนะครับสร้อยคอบวก1สร้างความเสียหายปกติเยอะขึ้นนะครับก็คือตีธรรมดาแรงขึ้นนั่นเองถ้าบวก4นะครับ ทนต่อการกระแทกคืออะไร ก็คือพวก ผลักให้ล้ม stun อะไรพวกนี้นะครับสำหรับเลเวล4นะ ถัดไปบวก5นะครับผมก็จะมีความเสียหายโดยรวมทักษะแล้ว PP แล้วก็ ความเสียหายที่สร้างกับบอสและก็ความเสียหายที่สร้างกับ monster ซึ่งเป็นสายฟาร์มแน่นอนนะครับสำหรับสร้อยคอบวก6นะครับก็เหมือนกันเลยลดความเสียหายเปลี่ยนจากสร้างความเสียหายเป็นลดความเสียหายแทนนะครับส่วนบวก7นะครับก็จะเหมือนอันเมื่อกี้ก็คือเพิ่มพลังโจมตี ถ่วงดุลพลังโจมตีก็คือพลังโจมตีขั้นต่ำนั่นเองนะครับผมแล้วก็แม่นยำป้องกันแล้วก็ลดระยะเวลาของสถานะผิดปกตินั่นเองนะครับ เอาล่ะมาถึง ส่วนสุดท้ายของประดับแล้วนะครับนั่นก็คือเข็มกลัดนั่นเองซึ่งเข็มกลัดจะมีทั้งหมด4แบบนะครับเข็มกลัดอันแรกกันเลยดีกว่าเข็มกลัดอันนี้เป็นเข็มกลัดพลังโจมตีนะครับผมแล้วเข็มกลัดตัวเนี้ยมันจะมีจิตวิญญาณให้ด้วยนะครับเมื่อพี่ๆทำการเสริมบวกของมันเท่าไหร่นะครับซึ่งแต่ละอันจะมีบอกอยู่ว่า ตัวเลิกเพิ่มเติมต่อวิญญาณต่อสำเนาอย่างเราทำสีแดงนะครับผมบวก5นะครับเราก็จะได้วิญญาณมาถูกต้องไหมวิญญาณตรงนี้ก็จะเพิ่ม status แต่เราต้องบวก5นะ status ข้างล่างมันจะมีแค่บวก1กับบวก4นะครับเมื่อเราขึ้นบวก5ปุ๊บใช่ไหมเราจะได้วิญญาณ 1-3 ของสีแดงโดยแต่ละวิญญาณนะครับจะเพิ่มพลังโจมตี1นะครับผมแล้วถ้าเราไม่ใช้สีแดงล่ะเราไปตีบวกสีฟ้าใช่ไหมครับถ้าเราไปตีบวกสีฟ้าเราได้วิญญาณเพิ่มการบล็อกการยกเลิกก็คือทะลุบล็อกนั่นเองนะครับผม แต่เราต้องบวก5ก่อนนะจะมีโอกาสสุ่มว่าดวงวิญญาณเราจะได้แค่1หรือ3นั่นเองนะครับถ้าเราบวก6ก็ได้อีก2ถึง4นะครับซึ่งไอโซเกนตัวเนี้ยจิตวิญญาณผมไม่มั่นใจว่าถ้าเราตีหลายๆชิ้นมันจะได้จิตวิญญาณรวมๆกันเยอะไหมเพราะว่าเข็มกลัดตัวเนี้ยมันใส่ได้แค่ชิ้นเดียวครับนั่นจึงทำให้ผมคิดว่าถ้าเราตีบวก5เราก็จะได้แค่ตรงนี้มานั่นเองนะครับเราต้องเลือกว่าเราจะเล่นสายอะไรนะครับอ่ะเราไปดูสีแรกเลยสีแดงสีแดงเมื่อเราบวก1จะได้ความเสียหายทักษะแรงขึ้นแล้วก็จะมียกเลิกการบล็อกอยู่แล้วนะครับถ้าบวก4สถานะผิดปกติก็ จะลดลงนะครับถ้าเราขอสตันใส่เรานั่นเอง ถัดไปสีฟ้าครับก็คือประดับแม่นนั่นเองนะครับซึ่งความเสียหายทักษะที่เลเวล1บวก4ก็เหมือนกัน1กับ4นะส่วนวิญญาณนะครับผมสำหรับสีฟ้าก็คือยกเลิกบล็อกนั่นเองนะฮะถัดไปสีเขียวครับผมสีเขียวคือถ่วงดุลโจมตีก็เหมือนเพิ่มพลังโจมตีเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้เยอะเท่าพลังโจมตีทั่วไปส่วนออฟล่างจะเป็นพลังป้องกันนะครับลดความเสียหายโจมตีปกติเมื่อบวก1นะครับบวก4ก็ลด CC เหมือนเดิมนั่นเองซึ่งวิญญาณของสีเขียวก็คือทำให้เรากดยาได้แรงขึ้นซึ่งผมไม่แนะนำให้เลือกสีเขียวสักเท่าไหร่นะครับถัดไปประดับชิ้นสุดท้ายกันละนั่นคือประดับสีเหลืองนั่นเองประดับตัวนี้นะครับลดความเสียหายจาก PVP นะครับผมก็คือสาย PVP เขาใช้กันเลยแหละตัวเนี้ยแล้วก็ปิดกั้นตรงนี้ผมไม่ทราบว่ามันคืออะไรถ้าใครทราบก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ เพิ่มความเสียหายจากทักษะนะครับ เลเวล1ถัดไปเลเวล4นะครับ เหมือนเดิมลด CC นั่นเองนะครับผมอ่ะเราไปดูดีกว่าว่าอันนี้คืออะไร เพิ่มความเสียหายโดยรวมของ PVP ประดับตัวนี้จึงเหมาะกับสาย PVP แน่นอนอ่ะเรามาสรุปกันดีกว่าว่าเข็มกลัดควรเลือกอะไรนะครับ เข็มกลัดนะครับผมเชียร์ว่าถ้าใครอยากแรงไปสีแดงครับผม ถ้าใครอยากตีมอนฟาร์มสบายให้ไปสีฟ้านะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งนั่นก็คือใครสาย PVP ให้เลือกสีเหลืองมาตีนะครับ แต่ขั้นต่ำของพวกนี้ส่วนใหญ่ก็คือบวก6นะ แต่โอกาสตีบวกมันก็ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับผม หลังจากที่ให้พี่ๆดูเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ประดับพวกนี้เป็นประดับที่สายเติมเงินเขาจะใช้กันซึ่งขั้นต่ำคือบวก7แต่สำหรับวิญญาณขั้นต่ำคือบวก5นั่นเองนะครับ โดยแนะนำให้เลือกก็จะเน้นแม่นเป็นหลักกับพลังโจมตีนะครับ ส่วนพลังป้องกันก็เป็นส่วนเสริมเดี๋ยวค่อยมาหาทีหลังก็ได้ ส่วนวันนี้นะครับผม PDF Channel ก็แนะนำประดับแคสประมาณนี้แล้วกันอาจจะ ไม่ครบถ้วนมากสักเท่าไหร่นะครับ ถ้ามีผิดพลาดตรงไหนพี่ๆสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้ผม PDF Channel ก็ขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ ส่วนวันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย ไปเจอกันนะครับ สวัสดีครับ